อุ๋งอิ๋งพัชรพรเผยแต่ความรักความเมตตาของแฟนๆขอบคุณทุกกำลังใจของคุณทุกคนครับ
และสาวลำตะพองยังคอยอาย ลกอายทางตั้งปลูกสอง และพี่ชายเอ๋ย เคยกินข้าวห่วมน้อง มองผิวน้ำอยู่ฝั่งทาง และอายฝ่ายหักทาง สร้างบ่อแน่ แค่นอกคนนะ สร้างว่าสนสีแนมนำฝั่งลำตะคองจองน้องมือคอย อยู่เด้อ พี่น้องก่อนซอยกันกันแล้วกันเด้อจ้าเด้อ สาวลำตะพองยังคอยผู้บ่าวตาหวานขับรถผ่านยังเคยแวะทานข้าวปลาพออิ่มแล้วให้เลยโบกมืออำลาอย่าเลิกย้ายหัวมามาให้น้องตาอยู่ลำตะพอง แล้วคันเล่าก็บ่เห็นเงาอายมาน้องยังตั้งตาห่วงใยใจลอยคอยวอนคืนแรงอันยิ่งหัวใจหัวเดือดร้อนแต่อายของพี่จะมาไปลำตะพองเงียบเหงา เลยไม่อายเป็นฮักให้แน่ ฮักให้แน่แล้วก็หันแก้มกันช่วยจอบผ่านหัวส่วนจอบจอบให้เตวงเด้อส่วนจอบจอบให้เตวงเด้อเขามาจันฝั่งทางคอยจอบมองไปจอบแล้วก็ของไปอ่อนพี่ชายเอ้ยหลังตาอ่อนอ่อนแล้วหันหักน้อง กันหัวกันกับบ่แน่จ้าเพียงสายตาของสาวสาวลำตะพองคิดหอดอายให้แต่แค่ไปมองสบตาสาวลำตะพองอยากมาและก็ใจวันชายอาหารบ้านข้าวน้องก็เตรียมไว้ รอคือไอ้ก็พอมีที่พักพิงพี่เอ๋ยอายทำเป็นเช่นคนไม่คุ้นเคย คือชอบไม่เคยก็แค่บอกจึงบอกมา คำนี้ยังมาลืมได้บ่ โอ้ อีหยังก็จ้า อีหยังแม่
หืม
มานี่มานี่มานี่โอ้ยอย่าเปล่าเรื่องเงินเอาไว้ซะก่อน
โอ
เว้ลาไว้ซะก่อน
ย ฮะ
มาหอดโคราชแล้วก็อยากไว้เนี่ย
ไม่ยังก็ฝอย
เอา
ไม่ยังฝอย
ไฟกับแปลว่าเว้าพ่อ
โอ้เอาเอาอาสันฝอยต่อไปสัน
สวัสดีค่ะอีหลาขอแนะนำเนื้อแนะนำถูโอ้ยแนะนำเนื้อแนะนำตัว
เออ
เออ
อย่ามาในน้ำโหนไหม
ค่ะอีหลาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเด้อค่ะเด้อฝากเป็นลูกในเด้อจ้าเด้อ
ลูกผู้ใด
ลูกหลาน
เออ
เพราะว่าอีแม่มีแล้วอยู่ข้างหลังนางจะรออยู่หันเด้อ
แมนบ่บ่แล้วมาตั้งนานแล้วติ
เอาแม่นบอก เดี๋ยวนี้มึงก่อนนะบ่มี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  โอ้ยเนาะบ่หยอกกันเนี่ยจักหน่อยเนาะจ้าเนาะอีหลาก็บ่บ่เก่งนอกจ้าแต่ก็บ่ไปเรื่อยๆล่ะแม่ ฟังเอาเด้อ สวัสดีพ่ออาชิตะเมืองชุมแพนะคะ
ขอทางมาไล่เข่าหน่อยนะครับ นะครับขอทางมาไล่เข่าหน่อยนะครับ เอาถือนะถือนะนี่ เล็กเล็กกีฬาไว้เด้อเล็กกีฬาไว้
เด็กตา ดำก็ทุกข์มสามจบมสน ภาพจำหน้าแบบ นั่งนอนเพียงหลังคา ออกเดินตามฝันเพราะว่าสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่หวัง ให้ชีวิตดีกว่านี้ ใจดวงนี้ หมอลำ จะหาเรียกหมอลำ ขอเพียงได้ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยกันแล้วกันนะคะเด้อขอบพระคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าที่ให้กำลังใจหลานด้านหน้าเวทีขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังนะคะที่คอย support และให้กำลังใจมาตลอด ขอบพระคุณทุกอย่างที่ให้เด็กหน่อยคนนี้มีชีวิตชีวา ลองได้ซอยกันลองเด้อจ้า หอบเอาความ มา ตกอยู่หลัง เหมือนฟ้ามันงาน ที่เมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ พ่อหัวหน้า ใจ ยืนงง พ่อหัวหน้าวงแล้วเข้าวงหมอลำ หัวหน้าคนน้ำกีฬาขอลำขอลองได้บ่ ไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งกลัง บ่คิดว่าพ่อเพิ่นเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนก่อนก่อนลำเพิ่นวันเทียบนี้ เอฟซี มาลัง